ค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะนะคะจากเกษตรอินทรีย์วิถีคนเมืองเรามาตามกระแสกันนิดหนึ่งว่าด้วยเรื่องของ กล้วยด่างนะคะ ตอนนี้จริงๆกล้วยด่างนะมีกระแสมาสักพักใหญ่แล้วเพียงแต่ว่าช่วงนี้ที่ค่อนข้างพีคหนักๆเนี่ยเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงเลยนะคะ ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนก็ตามแต่ตอนนี้ราคาหลักหมื่น 20,000 30,000 40,000ปาเข้าไป 7-8 หมื่นก็มีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยขอตามกระแสกันนิดนึง แต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นตัวแพงแรงอะไรขนาดนั้นนะคะ ข้อเสียของจ้าก็คือมาเริ่มรู้จักเอาตอนที่เขากำลังบูมแล้ว <laughs> ราคามันก็เลยค่อนข้างสูงนะคะ เอาละเดี๋ยวมาเริ่มกันให้ดูก่อนแล้วกัน คือเนื่องจากว่าเราก็ต้องสรรหา กล้วยที่เราอยากได้นะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยจะเพิ่งได้รับมาเมื่อวานนี้อ่ะให้ดูก่อน ต้นนี้จะเป็น ตานี เป็นตานีด่าง แต่ว่าเป็นตานีด่างน้อยนะคะ ได้เป็นตานีด่างน้อยมาเนี่ย ก็ราคามันก็เลยไม่แพง ถ้าเกิดได้มาอย่างนี้สำหรับผู้ซื้อเขาเรียกว่าสายลุ้นแล้วกัน ก็คือเอามาเพื่อมาลุ้นหน่อที่จะให้เป็นลูกด่างอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้จะตัดใบไปเรียบร้อยแล้วเนาะ จริงๆตัวด่างเนี่ยเดี๋ยวจะแทรกภาพไปให้ดูนะคะ ก็คือจะมีด่างอยู่2ใบ แล้วก็เป็นด่างเล็กๆน้อยๆ แต่ก็คือโอเคเรารู้แล้วว่าเขาด่างแน่ๆ เราก็ซื้อมาลุ้นว่าเขาจะด่างเยอะกว่านี้หรือไม่ หรือว่าหน่อเขาจะให้มาด่างหรือไม่ เพราะว่า หลายๆคนเหมือนกันที่เล่นไม้ด่างนะคะ บางทีต้นแม่เขาอาจจะด่างน้อย หรือว่ามีเชื้อด่างมาก่อน แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วตัวลูกของเขาหรือหลานเหลนของเขาอีกทีเนี่ยจะให้ด่างเชื้อดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องลุ้นกัน หรือบางทีก็ไม่ด่างเลยก็มีนะคะ อันนี้ก็ต้องเตรียมใจไว้ เพียงแต่ว่าที่ยอมซื้อเพราะว่าราคาไม่ได้สูงเนื่องจากมันด่างน้อยนะคะ คือพอมีเชื้อเฉยๆ เอาล่ะ ทีนี้พูดไม่พูดพร่ำทำเพลงเราได้มาแล้ว อันนี้จะเป็นหน่อเด็ดสด ไม่ใช่เด็ดสด <laughs> หน่อตัดสดมานะคะ ก็คือเขาตัดติดรากมานั่นแหละ นี่เห็นไหมคะ ขั้นตอนเวลาเราได้มาแล้วเนี่ยต่อให้เขาติดรากก็ตามนะคะ แต่เพื่อความแน่ใจนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องเอาเขามาพักฟื้นแช่น้ำไว้ก่อน คือแช่น้ำเปล่าปกติเลยค่ะ เพียงแต่ว่า คืออันนี้คิดเอาเองว่าการที่มาแช่แบบนี้เนี่ยมันมีพวกธาตุอาหาร แล้วก็มันไม่ได้เป็นน้ำนิ่งอะค่ะ มันมีทั้งสัตว์ตัวเล็กๆ แล้วก็มันจะมีพืชน้ำอยู่ มันก็คือทำให้มีธาตุค่าออกซิเจนในน้ำอยู่ด้วย อันนี้คิดเองนะ อันนี้อย่าเอาสาระอะไรมากมาย อันนี้คิดเอง ก็เลยเอามาแช่ในตุ่มที่เราเลี้ยงจอกแหนเอาไว้แบบนี้นะคะ เลี้ยงไว้ระยะเท่าไหร่ เลี้ยงไว้เขาเรียกพักฟื้นแล้วกันเพื่อล่อรากนะคะ ใช้น้ำล่อรากไม่ต้องผสมอะไรไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วแต่สูตรนะ บางคนเขาก็เอาไปชำลงดินได้เลยเพื่อล่อรากนะคะ ก่อนจะลงปลูก หรือบางคนก็อาจจะแช่น้ำแบบนี้ หรือบางคนแช่น้ำก็จริง แต่ว่าอาจจะแช่ด้วย มีตัวยาอย่างอื่นเพิ่มเติมไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่สูตรของแต่ละคน แต่ว่าของจ้าใช้สูตรง่ายๆเลยก็คือแช่น้ำธรรมดาแบบนี้ไว้ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ แล้วก็ ให้รากรู้ได้ยังไงว่าเขาโอเค ก็คือเขาจะมีรากฝอยๆ เล็กๆขาวๆเนี่ยค่ะ จะแทรกมาตามรากแบบพวกนี้อีกทีหนึ่งนะคะ จะเป็นฟูๆฝอยๆออกมา อันนี้ก็คือจะเป็นรากเดิมของเขา ก็จะแช่ทิ้งไว้ก่อน อันนี้ที่โผล่มาไม่แน่ใจว่าหน้ารากหรือว่าที่หน่อ ถ้าว่าที่หน่อก็แอบตื่นเต้นเล็กน้อย <laughs> จะถือว่ายังเป็นมือใหม่สำหรับกล้วยอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาลองเรียนรู้กันไปเราก็พักแช่เขาไว้ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ก็ร่มเหมือนกันอยู่ในสวนยางของเราเหมือนกันนะคะไม่ได้ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้องกล้วยหลังจากที่แช่ไว้เป็นระยะเวลาประมาณ1สัปดาห์ ประมาณสัก8วันเนาะ นี่แช่ไว้จนเน็ตไข่อะไรเนี่ย ไข่อึ่งอ่างไข่กบ ใบล่างเหี่ยวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใบบนอย่างที่เคยให้ดูก็คือมีการตัดใบเพื่อป้องกันการคายน้ำเรียบร้อยเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไร โอ้โห รากขาวๆมาแล้วนะคะ นี่ แสดงว่าโอเค สวยงาม ขาวๆนี่คือมาใหม่เนาะ แทงออกมาใหม่ เดี๋ยวจะกะว่าจะแช่ไว้อีกสักประมาณ 2-3 วันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปลงดินให้รากเขาเดินยาวกว่านี้แข็งแรงกว่านี้อีกสักนิดนึง เนี่ยฝอยๆเพียบเลยเห็นไหมคะ นี่ แช่ต่อ อันนี้เป็นน้องตานีด่างน้อยนะคะ โอเค วันนี้ได้ฤกษ์ที่จะลงปลูกแล้วนะคะ ดูจากรากแล้วสมบูรณ์แข็งแรงมาก รากมาเต็มที่แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะเอาน้องตานีด่างน้อยไปลงดินกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือหลุมปลูกที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีใส่ยา รองก้นหลุมไว้นะคะ มันก็จะมีหลายชนิดแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แล้วก็จะมีขี้ไก่แกบรองก้นหลุมไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะคลุกดินผสมกันนิดหน่อยเพื่อให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะลงต้นกล้วยตานีด่างของเราเลยนะคะ นี่นะคะ เพิ่มขี้ไก่ไปอีกนิดหน่อยแล้วเราก็ลองหลุมดินนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้มไปนะคะ คลุกนิดหน่อยใส่ดินลงไป จึ๊บ ตอนนี้นะคะก็ลงปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ มีใส่ปุ๋ยรองก้นหลุม ใส่ยากันรองก้นหลุมกันพวกหนอนกินกอหนอนกินใบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ย ขี้ไก่โรยข้างบนอีกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะเอาหญ้ามาคลุมเพื่อกันช่วยความชื้นแล้วก็เป็นปุ๋ยในอนาคตนะคะ นี่นะคะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่หมักโรยด้านบนอีกหน่อยแล้วนะคะ บางๆ เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะ กล้วยชอบน้ำชอบอาหารก็จริง แต่ว่าไม่ต้องเยอะเกินไป เพราะถ้าเกิดมันปุ๋ยเยอะเกินไปน้ำเยอะเกินไป พวกกาบใบพวกนี้ค่ะ มันจะแตกออกมา <laughs> เพราะว่ามันสมบูรณ์เกินไป เอาพอดีพอดีนะคะ แต่ที่ใส่ทั้งข้างบนและข้างล่างเนี่ย เพราะว่าดินเดิมเราไม่ใช่ดินดีเนาะ ไม่ค่อยมีธาตุอาหารเท่าไหร่ แล้วนี่นะคะเราก็ใส่โรยพวกเศษใบไม้ที่มีการหมักทับถมมาแล้วนิดนึงเพื่อจะได้เป็นปุ๋ยอีกต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเก็บความชื้นด้วยนะคะ แล้วก็ตัวใบอย่าลืมตัดใบเพื่อให้เขาลดการคายน้ำนะคะ ลงปลูกใหม่ นี่ แล้วเดี๋ยวจะหาอะไรมาล้อมหน่อยเพราะว่าเราเลี้ยงไก่นะคะ ไก่นี่ตัวคุ้ยโคลนอย่างดีเลยเพราะที่เหลือเราจะปลูกในปล่องบ่อ แต่ว่าต้นนี้เราจะลงดินแล้วนะคะ เพื่อเปรียบเทียบว่าปลูกแบบไหนมันจะดีกว่ากันนะคะ อันไหนโตเร็วกว่าแล้วให้หน่อมาเร็วกว่า แล้วก็หน่อแตกได้ดีกว่า นี่ เรียบร้อยนะคะ อันนี้เห็นถุงแดงๆนี่เป็นออสโมโคสนะคะ ใส่ไปได้ด้วยเลย แล้วก็อีกอันนึงก็คือสตาร์เกิลจี นี่ สามารถโรยอีกทีนึงได้เพื่อป้องกันพวกแมลงต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่มันเป็นของสำเร็จรูปที่ไม่ใช่ปุ๋ยทางอินทรีย์นะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันควบคู่กันไป